จูดเบลกำลังจะเกิด แต่ดันโดนคุมกำเนิดซะก่อน และยิงจุดโทษไม่เข้านี่ฮัตซันชี้เลย มึงยิงอะไรของมึงจูด จบเกมครับ ทีมชาติไทยเปิดบ้านเฉือนสิงคโปร์ไป สามต่อสองทุกคนคิดว่าเกมนี้ใครเล่นดีเล่นแย่กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปได้นะ โดยวันนี้ สามประตูของทีมชาติไทยนะมาจากสารัช ธีราทรแล้วก็จูดเบลลิงเซกลูกขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ลูกนี้เป็นลูกที่เควินนะเปิดมาจากทางฝั่งซ้าย ยิงเสียบใต้คานครับ ลูกนี้ สิบ เต็ม สิบ ไม่มีหักนะ เหมือนลูกที่ยิงจีนในคัดบอลโลกเลย ส่วนลูกที่สองทีมชาติไทยครับ ลูกนี้นะเป็นลูกของพี่อุ้มธีราทรนะ ลูกนี้เหมือนเชิงเหมือนจะแบบหลอกเปิดเข้าไปแต่สุดท้ายครับ ตัดสินใจเลือกที่จะยิงเองนะ ส่วนลูกที่สามทีมชาติไทยนะมาจากจูดเบลลิงเซกนะ ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่เหมือนบอลมันตกมาตรงกลางสนามครับ แล้วก็จูดเบลลิงเซกหรือว่าเสกสรรราตรีนะก็ยิงไกลเข้าไป อีกทั้งท้ายเกมเนี่ยมีโอกาสจะหนีห่างไป สี่สอง นะ จูดเนี่ย โดนเสียบท้ายจูดเลือกยิงไปตรงกลางนะ แต่ว่ามันไปติดขาผู้รักษาประตูอะก็ไม่เข้านะ คือถ้าเข้าจะเป็นการเดบิวต์ที่แบบ dream debut อะสวยมากๆนะ ส่วน สอง ลูกที่เสียครับ ลูกแรกตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะ ลูกนี้เป็นการปาดมาจากทางฝั่งขวา แล้วก็ไปเข้าเท้าของทางเกวนเกวนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ลูกนี้ก็ซัดเข้าไปปฏิวัติคำไหมก็หมดสิทธิ์เซฟครับ ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ลูกตีตื้นเป็น สามสอง นะ ลูกนี้ก็ปฏิวัติคำไหมครับผมก็เซฟได้แล้วนะ แต่สุดท้ายมันก็ไปทางเข้าทางของเกวนเฟนะ ก็ยิงซ้ำเข้าไปเป็น สามต่อสอง แต่ในเกมนี้นะทีมชาติไทยเนี่ยก็อาจจะดูเหนือกว่านะ ทั้งการครองบอลครับ โอกาสยิงนะ ยิง สิบสาม เข้ากรอบ ห้า ส่วนสิงคโปร์เนี่ยยิง เก้า เข้ากรอบ สิบ ถ้าดูรูปเกมนี้นะ สาม ลูกที่เราได้วันนี้เป็นลูกที่ เป็นลูกแบบผีจับยัดหมดเลยนะ คือไม่ได้เป็นจังหวะ open play สวยๆเลย ก็เป็นลูกที่บอลตกมาแล้วมันจะเป็นต้องยิง แล้วมันก็ยิงเข้า แน่นอนครับ การชนะเกมนี้ทำให้คะแนน FIFA Ranking เนี่ยบวกอีก สามจุดหนึ่งสาม คะแนนนะ ก็อาจจะแบบไม่ขึ้นมาก ก็ดูผลงานของทีมอื่นผมว่าผลงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณข้อมูลจากข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยครับยอดคนดูในเกมนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า คนนะ ก็ถือว่าเกินคาดนะสำหรับกระแสบอลไทยณปัจจุบันนี้ ก่อนที่อังคารหน้านะ จะบุกไปเยือนศรีลังกา ซึ่งเป็นเกมสำคัญเหมือนกันเพื่อเป้าหมายในการไปเอเชียนคัพรอบสุดท้าย